สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเต๋ามาอัปเดตนะคะ น้ำหนักนะคะ หลังจากที่ใส่และถอดบอลลูนนะคะ ก่อนใส่บอลลูนในกระเพาะอาหารนะคะ น้ำหนักนะคะเต๋าอยู่ที่ 107 กิโลนะคะ ปัจจุบันตอนนี้นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 82 83 ประมาณนี้นะคะ ก็ น้ำหนักมันนิ่งมาหลายเดือนแล้วค่ะ แต่ว่าก็ค่อนข้างพอใจอยู่กับน้ำหนักที่ลดไปนะคะ หลังจากนี้นะคะ ก็พยายามควบคุมอาหารนะคะ ออกกำลังกายเนาะแล้วก็พยายามกินให้น้อยเหมือนตอนที่ใส่บอลลูนนะคะ ตอนนี้ถามว่าหลังจากถอดบอลลูนแล้วนะคะ กินได้เยอะขึ้นไหมหิวมากขึ้นไหมอะไรเงี้ยนะคะ ทุกอย่างปกติเหมือนตอนที่เต๋าใส่บอลลูนเลยนะคะ ไม่มีอะไรแบบว่าเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ก็แต่เราสามารถสมมุตินะคะ ปกติเต๋ากินมาม่าใช่ไหมคะเศษ1/4ใช่ไหมคะตอนที่ใส่บอลลูนอ่ะ ถ้ากินแค่นั้นอ่ะครึ่งของครึ่งห่อค่ะ มันจะอืดหมดวันแล้ววันนั้นก็จะไม่ได้กินอะไรอีกเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือกินแบบครึ่งห่อนะคะ ก็อยู่ดีๆ แบบไม่ปวดท้องไม่อะไรเลยนะคะ ถามว่า ระหว่างที่ถอดแล้วมันดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าในการที่เราใส่อะค่ะ มันช่วยปรับนิสัยของเราให้แบบว่าเป็นคนกินแบบนี้เท่านี้เท่านี้อย่างนี้นะคะ หลังจากที่ถอดแล้วเราก็พยายามทำแบบนี้เดี๋ยวรอดูสักอีก1 ปีนะคะ ว่าน้ำหนักมันจะลงอีกไหมถ้าเรายังทำตัวแบบนี้ก็คือควบคุมอาหารออกกำลังกายทำตัวเหมือนเดิมตอนที่ใส่บอลลูนนะคะ ว่ามันจะแบบว่าลดลงเพิ่มจากเดิมไหม107นะคะ ลบเอาเป็น82แล้วกันเนาะ ลดลงไป 25 กิโลนะคะ ก็ค่อนข้างพอใจนะคะ มีคนถามเข้ามาเยอะมากเลยว่าใส่บอลลูนกี่บาทนะคะเต๋าใส่อยู่ที่ 147,500 บาทประมาณนี้แหละค่ะ มีค่าตรวจร่างกายก่อนใส่ประมาณ 6,500 บาท คือตรวจปอดตรวจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่โรงพยาบาลแต่ราคานี้เป็นราคาเหมาสำหรับเติมน้ำถอดออกนะคะ ตัวนี้รวมหมดเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณหมอกัลยาณีนะคะ ขอบคุณมากๆเลย คุณหมอดูแลดีมากนะคะ ในวันที่ถอดอ่ะ คุณหมอแบบก็เข้าโรงพยาบาลเหมือนกันอย่างนี้นะคะ แต่คุณหมอก็ยังมาถอดให้นะคะ ก็ขอบคุณแล้วก็คุณหมอติดตามดีมากนะคะ โรงพยาบาลยันฮีคุณหมอกัลยาณีนะคะ ก็ขอบคุณจริง ๆ เลยนะคะ ขอบคุณทีมพยาบาลทุกคนที่ดูแลแล้วก็นักโภชนาการขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็จะให้คำปรึกษานะคะสำหรับใครที่อยากใส่อยากถอด แต่ว่าแนะนำเข้ากลุ่มอะค่ะ กลุ่มไลน์ที่เต๋าแปะลิงก์ไว้ในเพจนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้คุยกันได้เร็วขึ้นบางทีเต๋าตอบช้า แต่ก็มีพี่ๆในกลุ่มอะค่ะที่ใส่บอลลูนเหมือนกันนะคะ ก็จะเข้ามาตอบนะคะ ลองเข้าไปดูค่ะในกลุ่มนะคะ สอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ ถามว่าการใส่บอลลูน มันดีไหมมันก็ดีนะคะ แต่ว่าบางคนก็ลดได้มากได้น้อยแล้วแต่คนเป็นการฝึกการกินก็ลองดูค่ะนะคะ มีอะไรคุยกันค่ะไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ